ตัดตัดตัด นะ ตัดตัดมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ ช่วงปีใหม่หลายคนกลับบ้านนะมันก็เลย ดอกดาวเรืองก็เลยขาดน้ำ ขาดน้ำมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ เพราะว่าหลายคนก็กลับบ้าน มันก็เลยรดน้ำได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่าถ้าเรารดน้ำให้สม่ำเสมออยู่นะมันก็จะ ไม่เป็นสภาพแบบนี้มันก็จะ ดอกตูมของมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ดอกตูมของมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ความจริงดาวเรืองมันก็อยู่ตั้งนานแล้ว ขนาดอยู่ข้างหน้านะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นู่นมันป่านนี้มันก็ยังอยู่ คุณนิยา เห็นเจ้าสองแส กำใหญ่ เลยอยากจะ มาวิ่งข้างนอกบ้านบ้าง
วิถี YouTube
เขาบอกว่ามาเริ่มเราจะไม่ไปแล้ว
เอ้ยวิถี YouTube บอก
อยากไปวิ่งออกกำลังกายแล้ว
มือข้างหนึ่งกล้องข้างหนึ่งบอก สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ลุงพันธุ์ วิถี YouTube บอก
มาแล้ว
มือข้างหนึ่งถืออะไร
จ่าเอ็มมาถึงกี่ทุ่ม
สวัสดีครับปีใหม่ครับ
จ่าเอ็มปีใหม่จ้าจ่าเอ็มมาว่าจ่าอาร์ตก็มาด้วยบอก
ไม่ได้มาใครบอก
เอ้าเห็นในไลฟ์บอกว่าจ่าอาร์ตก็จะมา
ไม่ได้มาครับผมไป
อ๋อแล้วนอนที่เริ่มเมื่อคืนนี้ หนาวปะ
ยอด
ทางนู้นนะ
โอ้ อุดรไม่เท่านี้เลย
บอกโอ้ย
อุดร 14อันนี้12
กกอกยิ่งหนาวกว่านี้อีก
ว่า
แมน ขนาดใส่เสื้อกันหนาวยังเอาไม่อยู่เลย
ฮะ ต้องไปดูที่ครัวเด้ ในร้านไม่มีเด้
หนาวแห้งหนาวแห้ง
หนาวแห้งอีหลีหนาวแห้งอีหลี
ยังไม่ได้ซื้อมาเลยเนี่ย ต้องไปถามย่าชิ
เหมือนยอดไม้
อยู่ที่ครัวก่อน
ของเราอยากเก็บผักหวานนะคะ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตก
ลุงพันธุ์มันมีถุงปุ๋ยอ่ะ
จ๋า
อยู่หลังไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ครับผม
ถุงปุ๋ยอ่ะเยอะอยู่นะ
มาแล้วบอกมาแล้วบอก
ครับ
ไปดูที่ครัวก่อน
ครับ จวดจวด หลายสีของนะ มาฐานมาฐาน
อยากแล้วอยากแล้ว
จ่าเอ็มมีอะไรมาฝากลุงช่าง
นี่ไม่มีคนมาอยู่แล้วจ้ะ
มีไว้มีไว้
คือ
บ้านอยู่บ้าน
เอ็มไหนบอกอาร์ตมา
ไม่ได้มา
อ้าว
คือว่าเห็นเมียคนที่เท่าไหร่
โหเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกล่องของขวัญจ่าเอ็มนะวันนี้ มีอะไรมาฝากมีอะไรมาฝาก
เดี๋ยวเอาของมาสวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้
ปีใหม่ลุงพล
พี่เอาไว้ฝากเมียคนไหนเนาะ
โดนแล้ว
จ่าเอ็มมีของมาฝากลุงช่างนะ
ลุงพันต้องบ่ายเบี่ยงแล้วเนี่ยพัน
โอ้ถ้าเป็นลุงพันธ์น่ะแกพูดได้เต็มปากเต็มคำ
มีคนเดียวนี่แหละลุงมีคนเดียวนี่แหละ
ลุงพันธ์แกพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยเมียคนที่ห้า
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ถึงลุงพันธุ์ทุกทีนะลุงพันธุ์เนาะ
เอาฝากหน่อยฝาก
ครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะอยู่อุดรขอนแก่นนะก็มาถึงลุงพันธุ์อยู่ดี
เราอวยพรให้ลุงช่างเนี่ย
คน
มา
มันมีประวัติชั่วเหมือนกันอย่างนี้แหละ
เฮ้ยกล้องเขาเด่น เออเดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม
มาทางนี้มาทาง
ซูมซูมเห็นอยู่ซูมเลย
ขออนุญาตครับ มันไกลอะมาใกล้ๆเขาหน่อยเขาอยากเห็นหน้าตาเห็นจมูก
อะ
มา
โอ้โหลุงซูมซะจนแบบเห็นหน้าลุงเลย
ไปนี่ไม่คุณจ้องอะไร
เขาอยากเห็นรูจมูกรูจมูก
ดูความหล่อของลุงช่าง
อุ้ย
ก็วันนี้มาครั้งแรกนะครับวันนี้มาครั้งแรก
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
ของปีนะครับ
โอเค
เราของมาฝากคือหลังจากนั้นก็จะไม่อยู่3 เดือนใช่ไหม
<laughs> ครับ
มาลาลุงช่างแล้ว
ก็เดินทางวันศุกร์หน้าครับ ไปเรียนที่แจ้งวัฒนะ
โอ้
แจ้งวัฒนะอยู่
เขายินดีต้อนรับเหรอที่นั่นนะ
จ่าเอ็มมาลาลุงช่าง
ยินดีต้อนรับครับ
ใช่เหรอ
มีเรื่องมาแล้วมีตัวเรื่องมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาแจ้งเลยแล้วกัน
เขา ให้ไปอยู่ เขาให้มาอยู่ด้วยเหรอ
อยู่ครับ
อยู่เขาได้เหรอ
อยู่ได้อยู่แถวแถวไอ้ DSI แถวนั้นครับ
อ๋อจะไปเรียน DSI เหรอ
ศูนย์ราชการศูนย์ราชการ
ไปจับโจรหรือจับใคร
ไม่จับ
อย่าไปจับผิดจับถูกนะ
ไม่ได้จับครับ
ถ้าเขาไม่ผิดอย่าไป
ไปเรียน3 เดือน
อ๋อไปเรียนใช่ไม่ใช่เรียนจับเรียนจับหรือเปล่า
ครับ ไม่ได้จับไม่ได้จับ
เรียนยังไง เรียนมีเมีย
ไม่โอ้
เพิ่ม
โดน
โดนแล้วโดนแล้วโดน
ก็
เอ้า
แล้ว
เดี๋ยวแจ้งเลย
ก็ไม่พูดว่าไปเรียนอะไร
อ๋ออนุญาตแจ้งเลยแล้วกัน
ดูเดี๋ยวไปบ้านนอก
<laughs>
จ่าไม่กล้าพูดเนี่ยดู
<laughs>
ถามว่าไปเรียนเรื่องอะไร
เรียนหลักสูตร
เรื่องหามีเมียเพิ่ม
เออ
หรือว่า
โอ้ background สุดยอดเลย
หรืออะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นหลักสูตร
เรียนจับโจร
ไม่ใช่
ทหารไม่ต้องจับโจรเนาะ
ครับ
ทหารนี่ยิงอย่างเดียวเลย ตัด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 
<laughs> เรียนหลักสูตรจ่าอาวุโสครับจ่าอาวุโส
เขาแก่แล้วเหรอ
ครับก็15-16 ปีแล้วครับ
อ๋อเรื่องอายุงานแก่แล้ว
ทำงานมา ครับ
เป็นอาวุโส
แต่ว่า
เมื่อไหร่จะเป็นหมวดสักที
ก็ดูยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> นี่ครับต้องผ่านหลักสูตรนี้ก่อนครับ
อ๋อ
เขาเลยให้ไปเรียนก่อน ผ่านหลักสูตรนี้
เอายศผมไปไหมล่ะ
โอ้มันสูงไป
ยศผมนายพลนะ
สูงไป <laughs> มันสูงไป
เอาในพันก็
<laughs> ในพันก็อยู่นู่นในพลอยู่นี่
เอานายพันเหรอ
อืม
ยศสูงมากเลยเนาะ
สูง
กว่าจะขึ้นไปถึงได้เนาะ ผมนี่เปลี่ยนสีเลยนะ
<laughs> เริ่มแล้ว
เปลี่ยนสีแล้วเฮ้ยหยุดอย่ามาหยุดหยุด หยุด ห้ามมาหยุดหยุด โอเคฝากเลยครับจ่า
ครับก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ก็จะมาขออวยพรลุงป้านะครับ แล้วก็ YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
ในเวลาดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ เอ็มก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้
สาธุ
ลุงป้ายูทูบเบอร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับ FC ทั่วโลกนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิต ของลุงป้าแล้วก็ทุกๆท่าน ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขสมหวังตลอดปีตลอดไปครับ
ครับสาธุสาธุ อันนี้เหรอ
เหรียญทองแดง
นี่ป่ะ
เอาตาหัวลงลูก
อ่ะลุงมองกล้องหน่อยลุงมองกล้องหน่อย
เล็กๆน้อยๆครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ลุงมองกล้องหน่อย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะที่สามารถมอบให้กับคนที่เรารักแล้วก็คนที่เราเคารพนับถือนะเป็น
เออ อืม
คุกกี้นะ ที่มี กว่าจะได้เป็นคุกกี้นะก็ต้องพิถีพิถันนะครับโอเคก็ขอบคุณจ่าเอ็มนะครับ
เฮ้ย
ก็ขอให้จ่าเอ็มเดินทาง
กินกับกาแฟครับ ครับ
นะในระยะเวลาอีก3 เดือนข้างหน้านะที่จ่าจะไปเรียนหลักสูตรนะเพื่อที่จะขยับ เนาะขยับหน้าที่การงานให้สูงขึ้นนะก็ขอให้จ่าเอ็มและครอบครัวนะครับมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคคร
ไปักินกับ
บ